พี่จะไปยื่นอะไรบ้างเห็นถือเอกสารมาเยอะแยะเลย
วันนี้ที่จะไปยื่นก็คือจะไปยื่นที่ให้กับหนังสือขอให้ย้ายทันทีครับให้ย้ายผู้อำนวยการออกไปอยู่ที่อื่นนะครับ ไปยื่นกับเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับ
อืม
ซึ่งนัดไว้แล้วครับที่โรงเรียนวิทยาวนาลัยเวลาประมาณ 9 โมงนะครับ แล้วก็จะมีไปยื่นที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ คือมีอำนาจที่จะพิจารณาในเขตนี้ครับ เป็นหลักครับ
ครับแล้วทางตัวผอเองได้คุยกันหรือยังครับ
ไม่ได้คุยกับทางผอ.ครับเพราะปกติก็จะเขาจะไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับผู้ปกครองอยู่แล้วครับ ครับวันนี้ก็มีการมารวมพลแสดงพลังนะครับ ก็คือมีผู้ปกครองศิษย์เก่านะครับ ชุมชน แล้วก็นักเรียนอยู่ข้างในครับนักเรียนตอนนี้อยู่ข้างในครับ มารวมตัวกันนะครับ เพื่อแสดงพลังว่าเราไม่ต้องการผู้อำนวยการโรงเรียน มาทำหน้าที่ที่นี่อีกต่อไปนะครับ
อืม
ก็ขอให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ ที่ไหนก็ได้ครับ ย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ
อืมเพราะอะไรอะพี่ทำไมเราถึงไม่ต้องการที่จะให้เขาอยู่ที่โรงเรียนนี้แล้ว
เหตุผลนะครับหนึ่งก็คือใช้อำนาจเกินขอบเขตนะครับ ง่ายๆลุแก่อำนาจนะครับ หมิ่นศักดิ์ศรีใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับผู้ใต้บังคับบัญชาครูบุคลากรทางการศึกษา
อืม
รวมถึงนักเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ ยึดหน่วงเงินค่าอุปกรณ์เครื่องแต่งกายเงินอุปกรณ์การเรียนนี้ครับที่ มีหน้าที่ต้องจ่ายให้กับนักเรียนตามระยะเวลาเทอม 1เทอม 2นี่ต้องจ่ายแต่เทอม 2นี่ยังไม่ได้จ่ายนะครับ
อืม
ยึดหน่วงเอาไว้เก็บไว้ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับจริงๆแล้วหน้าที่จะต้องจ่ายทันทีก็ยังไม่ได้จ่าย
อืม
นะ ใช้ดุลพินิจไม่สมเหตุสมผลในการอนุญาตให้ครูลานะครับให้ครูลากิจลาป่วยนะครับเพราะว่า พอไม่ให้ลาครูไม่มาก็ ใช้สิทธิ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาครับเลิกจ้างเลิกจ้างเลยครับเลิกจ้างอ้างว่าขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาทั้งที่ครูคนนั้น ก็ใช้สิทธิ์ตามที่ตนเอง มีอยู่คือมีนัดพบกับหมอก็ใช้สิทธิ์ลาโดยถูกต้องนะครับโดยถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็อยากจะคืนความเป็นธรรมให้กับครูเขาด้วยเพราะตอนนี้ครูก็ถูกเลิกจ้างไปนะครับ
ครับ อย่างเรามีหลักฐานอะไรบ้างพี่ที่แบบมาวันเนี้ยฮะ ที่ยืนยันได้ว่าเขาทำพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆอะ
จริงๆแล้วตอนนี้ที่มีอยู่ในโซเชียลก็จะมีคลิปเสียงนะครับที่เขาใช้อารมณ์นะครับแล้วก็วิดีโอภาพถ่ายที่ ในห้องประชุมหรือว่าในห้องที่ มีการแสดงผลงานของครูและทุกอย่างนะครับจะมีคลิปอยู่ครับที่เด็กๆเอาไปโพสต์ลงโซเชียลลงใน Twitter นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีคลิปเสียงที่เขาใช้อารมณ์ต่างๆกับครูอัตราจ้างกับลูกจ้างนะครับ ไม่พอใจก็จะไล่ออกนะครับแล้วก็ มักจะพูดเสมอว่าตนเองเนี่ยคือ เป็นผู้มีอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนเพราะฉะนั้นใครทำเขาพูดอะไรทุกคนต้องฟังและเชื่อฟังเท่านั้น เขาต้องสั่งได้ทุกอย่าง ต้องเนาะ
นอกจากด่าทอแล้วเนี่ยมีการทำร้ายร่างกายอะไรถึงขั้นนั้นไหมมีไหมครับ
ทำร้ายร่างกาย ยังไม่มีครับยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคำพูดที่
อ่า ที่รุนแรง
ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยครับแล้วก็อาจจะมีขว้างปาสิ่งของบ้างครับ
อ่า อืม
ใส่ผู้ใต้บังคับบัญชาผมไม่พอใจนะครับใช้อารมณ์รุนแรงมากครับ